เป็นสาวเหนือเจ้า มีชื่อว่าชื่อเอื้องดอยเจ้า ปีนี้แหมอายุ19 ปีแล้วเจ้า เป็นสาว แต่บ่เคยผ่านมือชายใดเจ้าบ่สาวธรรมดา สาวสิ่ง เป็นแม่บ้านที่นี่เจ้า อยู่มา4 วันแล้วเจ้า
เอ๊ะ
อุ๊ย
จะมาทำความสะอาดหรือจะมาลำปอบผีฟ้าฮะ
ของผม
นี่เราเพิ่งมาทำงานใช่ไหม
อ๋อใช่เจ้า
เป็นคนไหนเนี่ย
เป็นคนเหนือเจ้า
อ๋อคนเหนือเหนือเชียงใหม่เชียงราย
เหนือขอนแก่นไปนิดหน่อยเจ้า อุดรเจ้า
พูดเหนือได้อะ
อ๋อ พ่อ
อ๋อพ่อเป็นคนเหนือ
เป็นคนยโสธร
พ่อเป็นคนยโส
แม่
แม่อ๋อแม่เป็นเอื้องเหนือ
เป็นคนกาฬสินธุ์เจ้า ไปโตที่นู่นนะเจ้า เป็นคนเชียงราย
แล้วชื่ออะไรล่ะ
เอื้องดอย
เอื้องดอย
เอื้องดอยนามสกุลเอื้องดอยขมอยมุย
มาอยู่ที่นี่ต้องทำงานไม่ใช่ตื่นสายรู้ไหม
ล่อนตื่นตี 5เจ้า
เอาทำไมเพิ่งรู้มา
ติดหัวอยู่เจ้า
นี่แต่งตัวมาทำความสะอาด
เจ้า
นี่ถึงมาเที่ยวมึงไม่แต่งตัวข้ามคืนเลยนะฮะ
ล่อนให้ความสำคัญในการแต่งตัวเจ้า สาวเหนือต้องเต็มที่เจ้า ต้องมีปิ่นต้องมีดอกไม้เจ้า